คุณจะไม่สามารถนำใครได้เลย ถ้าคุณไม่มีเรื่องนี้ครับ ความหมายของผู้นำในชีวิตคุณหมายถึงอะไรกันเหรอครับ สิ่งหนึ่งที่ผู้นำจะต้องมีและขาดไม่ได้เลยคือการจะต้องนำคนอื่นใช่ไม่ใช่ และการที่จะนำใครได้ครับ เราจำเป็นจะต้องโน้มน้าวคนได้จริงไม่จริง เราสามารถโน้มน้าวคนตรงหน้าหรือโน้มน้าวหมู่คนได้ หรือโน้มน้าวใครหลาย ๆ คนได้ คุณถึงจะก้าวเป็นผู้นำได้ และทักษะสำคัญคือการโน้มน้าว การที่เราจะโน้มน้าวใครสักคนเนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าใจหลักทางจิตวิทยาว่ามนุษย์เนี่ยคิดอย่างไร แบบไหนที่เราจะสามารถโน้มน้าวเขาได้จริงไม่จริง คนเราที่จะโน้มน้าวได้ผมแนะนำไอเดียง่ายๆที่คุณสามารถโน้มน้าวได้ทันที คนจะมีอยู่สองอย่างเท่านั้นครับ อย่างแรกคือเราโน้มน้าวด้วยวิกฤตชีวิตของเขาครับ ใช่ครับ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้นะ หรือคุณไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้นะ คุณเองอาจจะเจออะไรที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ต่อมาครับ โน้มน้าวอีกแบบหนึ่งโน้มน้าวให้เขาเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตเขา หรือว่าเขาเห็นอนาคตข้างหน้าว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างไร เพราะมันทำให้เขาเองนั้นได้เห็นความเปลี่ยนแปลงและเขาเต็มใจมากๆที่จะทำสิ่งนั้นครับ และไม่เป็นไรครับ คนเราจะไปด้วยวิธีไหนได้หมดทั้งสองวิธี คุณสามารถโน้มน้าวเขาเห็นความเจ็บปวดก็ได้ถ้าคุณพลาดสิ่งนี้ไป หรือคุณเสียโอกาสสิ่งนี้ไป หรือคุณไม่ได้ทำสิ่งนี้ครับ หรือคุณจะโน้มน้าวเขาว่าเฮ้ยนี่สิ่งนี้นะสำคัญมากๆเลยนะที่ทำให้ชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้ คุณต้องการสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมและการทำสิ่งนี้มันทำให้คุณได้สิ่งนั้นครับ ทักษะสำคัญเหล่านี้มันสามารถทำให้คุณเป็นผู้นำ